แซ่บซี้ดปากเจ่อมาแล้วจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับน้องบีแหมละเจ้า วันนี้น้องบีจะปามากินไส้อั่วหมู มีผักแกมก่อมแตงเจ้า แรดิช อ่า ผักกาด แล้วก็ต้นอ่อน มีไอ้นี่เห็นหน่อย โหระพา แล้วก็นี่ สาลายเจ้า น้องบีซื้อมาเป็นแพ็คเลย ชอบกิน มากินด้วยกันเลยเจ้า โอ้ยเนี่ย ฮ้อนๆเลยเจ้า อื้อหือ ดู หมูแน่นๆ อืม โอ้ย เลิศ อืม อร่อย อืม อื้อหือ มา แฟนน้องบีไปซื้อมาให้เจ้า อื้อหือ ล้ำล้ำ พูดความทำเพลงแล้วมั้ยเนี่ย หิว อืม สาลาย เออ เข้ากันนะ อืม เอามัน อ่า เดี๋ยว เลิศเลิศเลิศ อืม อืม ม่วงไปซื้อที่ไหนมา ล้ำล้ำ อื้อหือ อร่อย หมูล้วนๆเลยเจ้า อืม อืม หมด อืม กับหยังกะล้ำนะ อืม เลิศ แล้วดิ แจงเนี่ย อื้อหือ ฟิน ล้ำ อืม อื้อหือ กรอบกรอบ อร่อย ไส้อั่วกับสาหร่าย โอ้โหอร่อย อืม ลำ อืมเลิศ อืม อืม เนาะ มันจะผสมมันน้อยๆเจ้า หมูหนักเครื่องแน่น อร่อย เจ็ดอันนะมันซื้อมาให้น้องบีอ่ะ มันบอกถึงเรื่องหายากไปเลยอีกว่ะ อ้ำ อ้ำจะน้อยๆนะ หันจี้อี้มันน้อยนะเจ้า แต่อันแต่เนี่ยโอ้โหใหญ่ไปเลย มันฝ่ามือ ความยาวมันอ่ะ อือ อืม อร่อยเนาะ แล้วอีกนะ อืม เลิศ กับโหระพากับลำ อืม เนาะ แล้วเราไม่จะไปท่าแล้วกำนี่เจ้า สาหร่ายหนึ่งแผ่น โหระพา ไส้อั่ว เอาอย่างไรดิอ่ะ เอาตัวอีกก่อน แล้วเราแกะกลับเอา ห่อเลย อืม สำหรับใครที่ชอบคลิปน้องบีนะเจ้า น้องบีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบีด้วยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คลิปต่อไปน้องบีจะปากินอย่างรับรองหลุด เอาเลยเจ้า อืม อืมอร่อยอ่ะ ชิ้น แล้วที่กับ แตง อือหือกรอบๆ เดี๋ยวหิวกินครับ <laughs> สำหรับวันนี้น้องบีไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า